สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนคือเก่าค่ะ พ้อกับติ๋มซี มื้อนี้มากับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ติ๋มซีสิฝืนนิสัยสันดานเจ้าของค่ะ ติ๋มซีสิบ่กินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีปลาหมึกเนาะค่ะ ปลาหมึกต้มสำเร็จรูป ติ๋มซีซื้อมาแต่ห้างค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ผัก ผักลวกค่ะพี่น้อง อดบ่กินข้าวอีหลีค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดได้บ่ค่ะพี่น้อง มาค่ะ จัดไปค่ะพี่น้อง น้ำลายแตกค่ะ ว้าว บ่ได้เอามีดมา มันกินได้บ่น้อ อย่า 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 บ่กินข้าวอะฮะ แนมหม้อหุงข้าวอีกสอง แนม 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 แนมแล้วแนมอีก แนมแล้วแนมอีก หยิบหม้อหุงข้าวมาแล้ว กำลังสิตักข้าวใส่ อดเอาเพิ่นว่า บ่กิน ตำบักหุ่งเหี่ยว สามตัวเนี่ย เท่าไหร่วะ ประมาณ 70 บาทอะพี่น้อง ผักนี่ก็ซื้อลด 50% เหลืองเบิดแล้ว เนี่ย ต้องเอาตาพี่หมึกออกด้วยนะเนี่ย ปากพี่หมึกอยู่ไหน นี่ ทั้งตาทั้งปากพี่หมึก พี่ยุ่นแม่ออกให้เลย ไม่เสียทรงตรงนี้อ่ะ กรุบกรับดี อย่าเหี่ยวลูก ตำบักหุ่งมันก็บ่แซ่บว่ะ เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวว่ะ เป็นบ่ใส่พะนะ มันบ่ได้กินข้าวป่ะ บ่ได้เอามีดมาพี่น้อง หมึกคาแข้ว มันสิซื้อผักกาดห่อพี่น้อง มาไว้ในตู้เย็นเดือนกว่า บ่มีเมนูเฮ็ด เน่า เสียดาย เอาหมูพี่น้อง ใหญ่แล้ว เห็นแต่กะเดียว โอ้ย เหี่ย ไส้มันอยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่า แบบเก่ากันอย่างนั้น ครับพอดี มันสิจกตาปลาหมึก เห็นแบบพริกเจ็ดหน่วยเด้อพี่น้อง นี่พริกขี้เด้อ ปกติสามหน่วยก็เผ็ดแล้ว เห็นหยังก็แซ่บ ดีแต่แข้วบ่ดี แข้วเขาอยากเวนคืนเหรอพี่น้อง เขาเมื่อย มันยำกลมๆ กลมๆ คือเป็นเด็กน้อยบ่ได้ กินในบักขามหลาย เด็กน้อยคือเหมือนบ่ฮู้จักขั่วในบักขามนะพี่น้อง มาคิดเบิ่งคักๆ เฮาทุกข์เฮายาก ในบักขามมันคือขนมของเฮาเนาะพี่น้อง ในบักขาม ข้าวเม่า ของหวาน บวดเผือก บวดกล้วยจั่งซี้พี่น้อง หวานบักมัน หวานมัน หวานบักอึ หวานบักแตง สมัยแต่กี้บ่มีร้านค้าและก็บ่มีเงินไปซื้อร้านค้าพร้อม สมัยแต่กี้ไปโรงเรียนบ่ได้เงินเด้อพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า อิ่มแล้วก็ตามคันลอง แก้มติ๋มสีใหญ่ขึ้นมาอีกแล้ว อ้วนอีกแล้ว อ้าย เผ็ดขี้มูกแตกพี่น้อง อิ่มแล้วก็ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาส่ำนี้แหละค่ะ บ่มีสาระหยัง แต่ก็อยากได้คนติดตามค่ะพี่น้อง โอ้ย เผ็ดปากปัว พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ติ๋มสีนำแหน่ค่ะ ช่องน้อยๆของติ๋มสีอยู่ในมือพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยสู่สุขคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ